สวัสดีค่ะเจ๊แต่คนในบาน้านนะคะวันนี้มาพามาหาละลายนะคะหรือว่าเอียนไปลุ้นกันเลยค่ะว่าจะหมานโบไปค่ะรอลุ้นรอลุ้นดอมนะสวะสดีดอมก็ได้วสวะว,ว่ะ